เออนี่เริ่มเซอร์
สวัสดีครับน้อง
ไม่
แล้วเว้ย
เจ้าคุณอยู่กับน้องนมเปรี้ยวครับฮะ
ไม่มีแรงเลยไม่มีแรงเลยไม่มีแรง
อะไรกันนี่อะไร
น้องนมเปรี้ยวไม่มีแรงเลย
เลย
อะไรกันเนี่ย
เหรอน้องเจ้าคุณทำไมน้องนมเปรี้ยวไม่มีแรงลูก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
น้องนมเปรี้ยวเป็นอะไรครับถึงไม่มีแรงยืน
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอา
อีกแล้ว
จะเอาให้
เอา
เว้ย
ได้ไอ้นี่จะเอาให้ได้โอ้โห
เอา
โอ้โหมันจะเอาให้ได้เลยเหรอ
น้ำเปรี้ยวมันเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ้าวดูมันเป็นตัวเป็นตัวผู้เป็นเมีย
อันนี้กี้เข้าบ้าน ไปเข้าบ้านไป
จังสีมันดังประมาณ
จังสี่ต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
เปรี้ยวเปรี้ยว เข้าพินิกเลย
ต่อจะรังแกมันจังสั่น
ไม่เอา
มันเจ็บคอ
นี่ตัวนี้มันเป็นตุ๊ดแน่เลยเนี่ย
ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวมันเป็นตุ๊ด
เปรี้ยวเปรี้ยวเป็นตุ๊ดแล้วเหรอลูก
เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะหนูเป็นตุ๊ด
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่
นมเปรี้ยวเป็นตุ๊ดแล้วเหรอลูก
โอ้สามร้อยโอ้ได้เยอะจังอ่ะ
ได้เยอะกว่าเราอีก
หนูจะไปซื้อรถบังคับ
เราถ่ายทั้งวันยังไม่ได้ถึง
ซื้อเครื่องบินดีกว่า
ซื้อรถบังคับค่ะ
สามร้อยเลย
ซื้อโดรนมาครับดีกว่า
บิ๊กฟุต ไม่หนูเล่นไม่เป็น
เนี่ย
เฮ้ยพี่มาเอาอีกดิ
เปรี้ยวไปไปเปรี้ยว
นิกกี้มานิกกี้นิกกี้
มาเอาอีกดิ
เปรี้ยวไปเปรี้ยวเปรี้ยวไปหาพี่นิกไป
อ่ะเร็วเร็วเร็วมาหาน้องเร็วมาหาน้องเร็วเดี๋ยวเขามาเอง
เย็นดี
ถนน
ไอ้นี่อ่ะ
ให้ถนนให้พี่นิกมาเอง
ไอ้นี่มันต้องถอน
อืม
นกบินบน
ให้พี่นิกมาเองตอนนั้นเป็นถนน
ตอนนี้เนาะไม่ได้กดนะ
มองแม่เหรอแม่ทำกับข้าวให้กินนะครับ
ติดกล้องอยู่แล้ว โอ้ยมีไฟด้วย
อยู่นั่นก่อนนะครับแม่ ทำกับข้าวให้กินทอดปลาทูให้กิน
ยืนอัพเลย
อัพอยู่นี่ถ้าไปอัพอยู่นั่นมันเสร็จแล้ว แป๊บเดียว
อัพอยู่ไหนมีเน็ตที่ไหนบ้างเนี่ย
นี่ไง
รู้
เอาไปสิหนึ่งเอาไม้ดอกเมื่อซาเดอร์เจ้า
ไปตรงนั้นไปตรง บ้านป้า
อ๋ออยู่โน่นเหรอ
นี่มันไกลมันช้า ปกติติดแล้ว ทำไมนั่งยืนเมาส์เฉย เข้าบ้าน
อ๋อ
บ้านจะอาบน้ำแล้วก็
ไอ้เปรี้ยวยืนนิ่งเลย
เดี๋ยวแม่ขึ้นไลฟ์อีกนะตอนกลางคืนนะจะไปอยู่ด้วย
ไอ้เปรี้ยวเคิมเลย เคลิ้มเลยยืนนิ่งเลยมันไม่ยอมกระดุกกระดิกเลย
คืนนี้ขึ้นไลฟ์สดมนต์สองเครื่อง อีกเครื่องนึงได้สามร้อยอีกเครื่องนึงได้สองร้อยกว่า
โอ้กี่ดอลลาร์เลย
ห้าสิบ
โอ้ เก่งนี่
แต่มันก็ยังไม่ประมวลผลให้น่ะ
ไหนประมวลถึงวันไหนก่อน
ต้องดูเครื่องนี้
เออมาเล่นกับน้องเหรอครับ
แต่ทุกวันนี้มันมันมันมาอะไรล่ะ